สวัสดีครับ ร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มี อ่า krt หนึ่งสี่ศูนย์ เข้ามาหนึ่งรายการครับผม ตัวนี้เป็น สิบสี่ แรงนะครับผม เป็น pto ครับ สภาพพร้อมใช้งานครับผม เครื่องเกียร์ดีครับ มี pto ปั่นหลังนะครับ ตัวนี้เป็นสตาร์ทกุญแจได้ครับผม ให้ดูโดยรวมก่อนครับผม ตัวนี้สีสันเดิมๆครับ ราคาเบาๆครับผม ราคาไม่สูง คันนี้อยู่ แปดหมื่นเก้าพันบาทครับ แปดหมื่นเก้าพันบาท ด้านหน้ากับฐานหลังเป็นพันสี่ครับผม สตาร์ทกุญแจ สตาร์ทติดได้ครับ ด้านหน้าปกติครับผม หางหลังขึ้นปกติด้านหน้าปกติครับผม pto ใช้งานได้ปกติครับ คันนี้ไม่มีเล่มนะครับ ท่านใดหาอยู่ก็แวะมาชมได้ครับ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง ครับผม อ่า ราคาอยู่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาท ท่านใดสนใจก็แวะเข้ามาดูได้ครับ ที่อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ